TopMent Thailand สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สงกรานต์ที่อื่นก็มี แต่ที่ไทยยิ่งใหญ่และสนุกที่สุดในโลก ต่างชาติพากันมาเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทย ทั้งๆที่มีจัดอยู่ในหลายประเทศ คลิปนี้แอดขอเกาะกระแสสงกรานต์อีกสักคลิปนะคะ เทศกาลสงกรานต์นอกจากที่เมืองไทยแล้ว ก็ยังมีการจัดขึ้นในอีกหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะประเทศในแถบอาเซียน แต่ก็อาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ดูเหมือนว่าสงกรานต์ของแท้นั้นต้องมาเล่นที่เมืองไทยเท่านั้น เพราะสังเกตได้จากมีชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่เมืองไทยในปีนี้อย่างล้นหลาม และแอดก็เชื่อว่า ตอนนี้ในฟีดของทุกคนน่าจะมีคลิปของยูทูบเบอร์ต่างชาติที่ถ่ายงานสงกรานต์ในเมืองไทย ขึ้นมาให้เราทุกคนได้ดูไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าสงกรานต์ปีนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สามถึงสี่ ปีด้วยทำให้ทั้งคนไทยเองและนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ ต่างพากันอัดอั้นมานาน และรอที่จะมาระเบิดความสนุกสนานร่วมกันในปีนี้นั่นเอง และสำหรับคลิปนี้แอดเจนก็ได้รวบรวมสิ่งที่ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติพากันพูดถึงเทศกาลสงกรานต์ของไทย รวมถึงคอมเมนต์จากคลิปของพวกเขามาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่คุณคริสจากช่อง Retired Working For You นะคะ ตอนนี้กรุงเทพมันบ้าไปแล้ว สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สงกรานต์ครั้งแรกในรอบ สี่ ปี เมืองนี้มันเถื่อนมาก การต่อสู้ทางน้ำ ปาร์ตี้ข้างถนน เบียร์ อาหารไทยริมทาง และความสนุกมากมาย มาต่อกันที่คุณนาตาลีและคุณคาวจากช่อง Natalie and Carl Nomad Life For Me กันนะคะ หลังจากถูกยกเลิกไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนื่องจากโควิด สงกรานต์ในประเทศไทยก็กลับมาอีกครั้งแล้ว ใน vlog ท่องเที่ยวไทยนี้ เราได้มาฉลองสงกรานต์เป็นครั้งแรก เราตัดสินใจมุ่งหน้าลงไปทางใต้ของประเทศไทย เพื่อไปฉลองสงกรานต์ที่ภูเก็ต ถนนคนเดินในหาดป่าตองนั้นครึกครื้น และเต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมปาร์ตี้ และยิงปืนฉีดน้ำด้วยกันตลอดทั้งวัน ทุกคนฉลองปีใหม่ไทยกันอย่างสนุกสนาน มาต่อกันที่คุณแอชลีและคุณไม้จากช่อง Mike and Ashley กันนะคะ ถือปืนฉีดน้ำแล้วเดินไปตามถนนในย่านเมืองเก่าของเชียงใหม่ เพื่อฉลองเทศกาลสงกรานต์ครั้งแรกของเรา มันบ้าคลั่งอย่างน่าเหลือเชื่อ และเราก็ไม่ผิดหวังกับเทศกาลสงกรานต์ครั้งแรกของเราเลย ปีใหม่ไทยเป็นงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ และมีผู้คนรอคอยเพื่อที่จะเข้ามาร่วมงานเทศกาลนี้มากที่สุดงานหนึ่งของเมืองไทย เราจึงจองเที่ยวบินแล้วมาถึงได้ทันเวลาพอดีกับการเฉลิมฉลองในปีนี้ มาต่อกันที่ยูทูบเบอร์จากช่อง Out and About เค พี กันนะคะ คนไทยชอบที่จะเฉลิมฉลองในงานเทศกาลสำคัญของพวกเขาก่อนถึงวันจริง สองสาม วัน นี่ขนาดสงกรานต์ยังไม่ทันจะเริ่ม พวกเขาก็สาดน้ำกันไปทั้งเมืองแล้ว มาต่อกันที่คุณบานาบี้และคุณโจ จากช่อง This Uncharted World กันนะคะ กรุงเทพกลับมาแล้ว มาสัมผัสสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกรุงเทพประเทศไทย ไปพร้อมๆกับเรา เราจะไปที่ถนนข้าวสาร ซอยคาวบอย สีลม และตลาดพัดพง เพื่อแสดงให้คุณเห็นการต่อสู้ทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เทศกาลสงกรานต์เย็นชุ่มฉ่ำอย่างแท้จริง เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลปีใหม่ของไทย และควรค่าแก่การเดินทางไปเมืองไทย เพื่อสัมผัสกับเทศกาลนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง มาต่อกันที่คุณนาโอมิและคุณลุกจากช่อง Two Mad Explorer กันนะคะ นี่คือการเล่นสงกรานต์ครั้งแรกของพวกเรา ปีใหม่ไทย กรุงเทพ สุขสันต์วันสงกรานต์ และสวัสดีปีใหม่ไทยถึงคนไทยทุกคน วันนี้เราได้มาอยู่ที่กรุงเทพ ได้ร่วมเฉลิมฉลองไปกับการต่อสู้ทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สงกรานต์หมายถึงผ่าน หรือก้าวไปข้างหน้า และการเล่นน้ำในกรุงเทพครั้งนี้ ก็เป็นการพิสูจน์ว่าคนไทยและเมืองไทย พวกเขาบ้าคลั่ง และสนุกสนานกันได้มากมายขนาดไหนอีกด้วย มาต่อกันที่คุณซาแมนตาและคุณคาร์ลอนจากช่อง GoTime Travel กันนะคะ เราได้ร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ภูเก็ต ประเทศไทย และมันบ้ามาก เราได้เข้าร่วมการต่อสู้ทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ถนนบางลา ป่าตอง สงกรานต์เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยด้วยการสาดน้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างบาปจากปีที่แล้ว แม้ว่าสงกรานต์จะมีแง่มุมทางจิตวิญญาณ แต่ก็ยังมีเทศกาลน้ำที่น่าทึ่งเช่นนี้ทุกปี การได้ร่วมเทศกาลนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่บ้าคลั่งที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลย มาต่อกันที่คุณอดัมจากช่องคิสวันกันนะคะ วันนี้ผมได้มาเล่นสงกรานต์ซึ่งเป็นวันแรกที่จัดในกรุงเทพ สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี ดังนั้นปาร์ตี้ในวันนี้จึงเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆ ผมเริ่มต้นที่ซอยคาวบอยอันโด่งดัง และมุ่งหน้าต่อไปที่นานาซอยสี่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของนานาพลาซ่า นี่คือสองสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ร้อนแรงที่สุดของกรุงเทพ และปาร์ตี้ที่นี่ก็เป็นมหากาพย์ของงานปาร์ตี้อย่างแท้จริง มาต่อกันที่คุณแดนนี่และคุณดิกกี้จากช่อง Danny and Diggy กันนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย เราได้เข้าร่วมงานฉลองสงกรานต์ปีใหม่ไทยครั้งแรกในกรุงเทพ และเราชอบมันมากจะต้องไปร่วมเล่นถึงสองแห่ง และเราจะแสดงให้คุณได้เห็นความบ้าคลั่งสนุกสนานของเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารและถนนสีลม ถนนข้าวสารผู้คนบ้าคลั่งและสนุกสนานสุดๆ ที่นั่นร้อนมาก แต่ถ้าอยากจะหาที่เล่นแบบเย็นสบายก็ต้องไปที่ถนนสีลม เทศกาลสงกรานต์เป็นงานเล่นน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และกินเวลาถึง สาม วัน มันคือประสบการณ์ที่คุณจะต้องมาสัมผัสให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไทย กรี๊ดสนั่นและเปียกปอนไปทั้งวัน สุขสันต์วันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาว YouTube บ้างนะคะ ในเวียดนามและอีกหลายๆประเทศ ก็มีเทศกาลสงกรานต์เช่นเดียวกับประเทศไทย แต่ชาวเวียดนามนิยมมาร่วมงานสงกรานต์ในประเทศไทย เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยนั้นยิ่งใหญ่และสนุกที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดถึงเทศกาลสงกรานต์มาก ฉันเคยอยู่ที่กรุงเทพเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่ตอนนี้ฉันย้ายกลับมาอยู่ที่อเมริกาแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันอยากไปอยู่ที่เมืองไทยในช่วงสงกรานต์แบบนี้บ้างจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดถึงงานสงกรานต์มาก ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เล่นสงกรานต์คือตอนที่ผมอยู่เชียงราย มันยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจำได้ว่าผมเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยครั้งล่าสุดเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เมื่อก่อนเรายังไม่มีปืนฉีดน้ำ ใช้แต่ถังน้ำสาดกัน แต่ความสนุกและความสุขยังคงเหมือนเดิม คิดถึงเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ และคุณควรจะไปพัทยาในวันไหลด้วยนะ วันที่ สิบเก้า มันเหมือนกับวันสงกรานต์ แต่เป็นวันสุดท้ายที่เฉลิมฉลองกัน ผู้คนแน่นไปหมด ถนนปลอดรถยนต์โดยสิ้นเชิง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ดูคุณสนุกมากเลย และฉันก็หวังว่าฉันจะได้ไปอยู่ที่นั่นในวันสงกรานต์ปีหน้า ฉันเป็นคนอเมริกัน แต่ฉันก็รักประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศอันดับหนึ่งในใจฉัน ฉันอยากไปเกษียณและใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือสงกรานต์แรกของคุณ ดูคุณกลมกลืนไปกับคนไทยมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมในการเริ่มต้นศักราชใหม่ หลังจากที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิดมาหลายปี ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจินตนาการว่าสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย จะเป็นแค่สงครามน้ำในงานเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยู่กับคนไทยมาประมาณ สิบเก้า ปีแล้ว เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลสำหรับการเล่นน้ำ สนุกสนานครื้นเครงไปกับเพื่อนฝูง และร่วมกันแสดงความเคารพผู้ใหญ่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรักเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าหลงใหลและเป็นประสบการณ์แบบไทยอย่างแท้จริง โดยเฉพาะการต่อสู้ทางน้ำแบบนั้น ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันวิดีโอที่ยอดเยี่ยมจากประสบการณ์ของคุณครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นงานเทศกาลที่สนุกมาก แถมยังสดชื่นอีกด้วย และมันยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับทดสอบว่า เครื่องสำอางของคุณกันน้ำและติดทนจริงได้มากแค่ไหนอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะทุกคน เรามีช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเทศกาลที่น่าทึ่งเช่นนี้ที่ป่าตอง ภูเก็ต มันเป็นหนึ่งในเทศกาลที่บ้าคลั่ง และสนุกสนานที่สุดเท่าที่เราเคยไปสัมผัสมาในชีวิตนี้เลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว มันกลับมาแล้ว สงกรานต์ครั้งแรกของผมคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวันหยุดนี้ และบังเอิญได้ไปไหว้พระก่อนวันสงกรานต์ ผมจำได้ว่าผมลงจากรถแท็กซี่ที่นานาซอยสี่พร้อมกับกระเป๋าเดินทางและเป้ของผม ผมไม่ได้คาดหวังเอาไว้แบบนี้เลย ผมเปียกโชกไปทั้งตัวในตอนที่ไปถึงโรงแรม และหลังจากที่เช็คอินแล้ว ผมก็ได้ซุปเปอร์ปืนฉีดน้ำอันทรงพลังที่สุดเท่าที่ผมสามารถหาได้ และได้เข้าร่วมการต่อสู้ทางน้ำกับพวกเขา ผมสนุกมาก ผมได้ไปร่วมเล่นน้ำกับคนที่บาร์แห่งหนึ่ง แล้วเราก็ช่วยกันต่อสู้กับบาร์ฝั่งตรงข้าม เทศกาลสงกรานต์แบบนี้ ทุกคนควรจะได้ไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยเมื่อเดือนที่แล้ว หลังจากอยู่ที่นั่นนาน ยี่สิบห้า วัน มันน่าเสียดายที่ผมต้องพลาดกับเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบนี้ แต่การได้มาเที่ยวเมืองไทยนั้นก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่รู้ว่าคุณยิ้มกว้างที่สุดในชีวิตหรือเปล่านะ แต่ฉันรู้สึกได้ว่าคุณมีความสุขและสนุกมาก และนั่นก็คือสิ่งที่คนไทยต้องการจากคุณ สัญญากับฉันได้ไหมว่า คุณจะกลับมาเล่นสงกรานต์อีกครั้งในปีหน้าและปีต่อๆไปด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันขอส่งความรักและความสุขมาจากกรุงเทพนะ ดีใจที่เทศกาลสงกรานต์พาให้นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างคุณมีความสุขไปพร้อมๆกับเรา คุณดูสนุกสนานมีชีวิตชีวาและมีพลังมาก ขอให้วันนี้ในประเทศไทยเป็นวันที่น่าจดจำสำหรับคุณ เราคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม และยินดีต้อนรับคุณเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม รวมตัวเล่นน้ำสงกรานต์ ทุกคนดูมีความสุข เป็นวิดีโอที่ดีมาก เห็นแล้วมีความสุขตามเลย กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอให้มีความสุข และสนุกไปกับวันสงกรานต์นะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นทุกคนมีความสุข เราก็พลอยสุขไปด้วย ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างสีสันให้กับวันแห่งความสุข และสนุกสนานร่วมกันในวันนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเริ่มเล่นสาดน้ำสงกรานต์ครั้งแรกเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันอายุ ห้า ขวบ และตอนนี้ฉันก็มีความสุขมากที่เห็นพวกคุณมีความสุขที่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การปะแป้งมันคือของหอมครับ เราทักทายกันด้วยของหอม คนไทยใช้แป้งดับความร้อนบนร่างกายครับ แป้งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมิตร ความรัก การบูชากันและกันครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ เราดีใจที่เห็นเพื่อนๆชาวต่างชาติมาเที่ยวไทยแล้วมีความสุข เราคนไทยก็มีความสุขตามไปด้วย ประเทศไทยยินดีต้อนรับครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ